คุณแม่คะวันนี้วันเสาร์เราไปเที่ยวห้างกันไหมคะหนูอยากไปเที่ยวห้างอะค่ะ
อ๋อได้สิลูก เดี๋ยวเราไปเที่ยวห้างด้วยกันนะอ่ะเดี๋ยวก่อนจะออกจากบ้าน เราต้องทาเจลล้างมือแล้วก็ใส่แมสด้วยนะลูก
แต่หนูไม่ชอบสวมแมสค่ะคุณแม่มันหายใจไม่ออกอะค่ะ
ไม่ได้ลูกต้องใส่ เพราะว่าเชื้อโรคมันเยอะนะ ตอนเนี้ยโรคโควิดกำลังระบาด ถ้าเราไปเที่ยวห้างแล้วคนก็เยอะด้วย
ไม่เอาอะค่ะคุณแม่เราไปกันเถอะค่ะหนูอยากไปเที่ยวห้างแล้วค่ะ คุณแม่คะเขาทำอะไรอะคะคุณแม่
อ๋อ นี่ไงลูกก่อนเข้าห้างนะ เราต้องวัดไข้แล้วก็เขียนชื่อเบอร์โทรไว้นะคะ แล้วก็ทาเจลล้างมือ
แล้วทำไมเราต้องเขียนชื่อกับเบอร์โทรด้วยอะคะ
เพื่อป้องกันยังไงคะ เวลาเราเข้าห้าง ถ้าเกิดว่าในห้างเนี่ยมีคนติดเชื้อโควิดขึ้นมา เขาก็จะต้องเอาเบอร์โทรเนี่ยโทรหาเราติดต่อเราไงลูก
ดีจังเลยค่ะคุณแม่
ค่ะ เดี๋ยวหนูต้องใส่แมสนะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อนะลูก
ขอบคุณค่ะคุณแม่หนูลืมเอามาหนูนึกว่าไม่ได้เอามาแล้วอะ
ค่ะ เอาคุณแม่เตรียมเรียบร้อยแล้วจ้า
ต้องสวมแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะสวมดีๆนะลูก
แบบนี้ถูกไหมคะคุณแม่
ค่ะ ค่ะ ไป เราไปวัดอุณหภูมิกัน
ล้างแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ทาหลังมือด้วยลูก
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณแม่
ไป
ไปแล้วค่ะหนูอยากกินขนมนะคะคุณแม่
ค่ะ จากสถานการณ์เมื่อกี้นะคะ เราจะมาดูวิธีการล้างมือที่ถูกต้องนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆเห็นคลิปวิธีการล้างมือที่ถูกต้องแล้วนะคะ เมื่อออกนอกบ้านก็อย่าลืมล้างมือให้ถูกต้องเหมือนในคลิปนะคะ แล้วก็เวลาเข้าบ้านก็อย่าลืมล้างมือด้วยน้ำสบู่นะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคค่ะ ด้วยความห่วงใยจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลวังผาง
ตำบลบางผางค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย